เเมื่อวานนี้ ก่อนเที่ยงเล็กน้อย ได้มีเครื่องบิน เครื่องบินรบของ เมียนมาได้ ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนไทย แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ได้มีประชาชนต่างๆและรวมถึงแฟนคลับของกองทัพอากาศเอง ก็ได้ แสดงทัศนะความคิดความเห็น แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ ไป ตามทัศนะของแต่ละคน ซึ่ง ผมก็ได้มี โอกาสได้อ่านและได้รับฟัง ส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงว่าระบบการป้องกันทางอากาศของกองทัพอากาศนั้น ดีไหม หรือ เครื่องบินของเรามีไว้ เพื่อใช้ในการ แสดงในงานวันเด็กเท่านั้นหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งพูดว่า ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศนั้น มีวิจารณญาณในการตัดสินตกลงใจ ทำนู่นทำนี่ ดีไหม ช้าไหมช้าเกินไปหรือเปล่า ผมก็อยากจะขอบอกว่าที่ท่านแสดงความเห็นน่ะ ก็มีส่วนถูกต้อง แต่อยากจะบอกว่า ระบบป้องกันทางอากาศของเรานั้น ดีมาก ไม่ได้อ่อนด้อยอย่างที่บางคน แสดงความสงสัยหรือให้ทัศนะ เครื่องบินของเราก็เป็นเครื่องบินที่ดี นักบินของเราเป็นนักบินที่ดีแล้วก็มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ดี และรวมถึงข้อสุดท้ายก็คือ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศนี้ ก็มีการตัดสินใจที่ดี การตัดสินใจที่ดีนั้น บางครั้งไม่ได้วัดกันด้วยความรวดเร็ว หากแต่ วัดกัน ด้วยความสุขุม รอบคอบ มีหลักมีเหตุมีผล คำนึงถึงสถานการณ์เล็กสถานการณ์ใหญ่ และที่สำคัญเป็นการตัดสินใจที่พอเหมาะพอควรเหมาะสมกับสถานการณ์ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ เรียนให้ ผู้ที่สนใจแฟนคลับต่างๆของกองทัพอากาศ และพี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับทราบ แต่เอาเถอะครับ ผมจะบอกตามตรงว่า ผมก็เหมือนกับทุกท่านนั่นแหละ ผมก็เดือดเหมือนกัน บางทีอาจจะเดือดกว่า พี่น้องประชาชน อีกด้วย สิ่งที่เรา ดำเนินการไปแล้ว ก็คือเราได้ติดต่อประสาน กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศพม่าเมียนมา ก็ขอให้กำกับดูแล ให้การปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ในเขตแดนของท่านเนี่ย ขอให้อยู่แต่ในขอบเขต ในบ้านของท่าน อย่าได้ล่วงล้ำเข้ามา ซึ่งผมก็ได้รับทราบ ถึงคำขอโทษ และเหตุผล จริงเท็จต่างๆเนี่ยขอให้ว่ากันไปก่อนเขาให้เหตุผลว่า เมื่อวานช่วงนั้นน่ะ สภาพอากาศมันไม่ค่อยดีจริงๆ แล้วมันเป็นการเกิดขึ้นครั้งเดียวครั้งแรก ที่ผ่านๆมาเขาก็ระมัดระวัง แต่ว่า ด้วยสภาพ อากาศประกอบกับภูมิประเทศซึ่งหากจะมองอยู่บน คนที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยบางทีก็ แทบจะเรียกได้ว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าขณะนี้ได้ ผ่านล้ำหรือตัดผ่านเข้ามาใน ในบ้านของคนอื่น ก็ฝากขอโทษมาด้วย แล้วก็นอกจากนั้น ในส่วนของทางการทูตในเชิงของทูตทหารนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศ เราก็ได้ใช้ผู้ทูตฝ่ายทหารอากาศของเรา ในการที่จะ เข้าพบตลอดทั้ง แสดง แสดงจุดยืน ที่จะสอดคล้องกับท่าที ของ ของตัวผมและของกองทัพอากาศ สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไป ก็คือ ด้วยระบบป้องกันทางอากาศของเราเนี่ยซึ่งในที่นี้ก็คือเรดาร์เนี่ยเราเราจับความเคลื่อนไหวของเขาได้ และรวมถึงเรามีเรามีสายข่าวที่ดี บางครั้งเนี่ย เราสามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าเขาจะปฏิบัติการใน พื้นที่ไหนเพราะเขตแดนระหว่างเมียนมากับไทยเนี่ย ไม่ไม่ได้สั้นๆมันเป็นเขตแดนที่ยาวบางครั้งเขาก็ทำด้านนู้นบางครั้งก็ตรงนี้อะไรต่างๆ แต่ด้วยด้วยการข่าวของเราที่ดีบางทีเราก็รู้ล่วงหน้า แต่ไม่ว่าเราจะรู้เรื่องหน้าหรือเราจะ รู้เฉพาะหน้าจากเรดาร์ ถ้าเรารู้เรื่องหน้าเราก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไป เพื่อที่จะไปบินในภารกิจที่เรียกว่า Combat Air Patrol หรือ การบินลาดตระเวนรบรักษาเขต เพื่อแสดงท่าที ว่า พื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ของเรา แต่ถ้าหากว่าเราจับได้ เราก็เช่นเดียวกันเราก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไป ออกไปในภารกิจเดียวกันก็คือลาดการบินลาดตระเวนรบรักษาเขต ประกอบกับ Air Air Interception ก็คือ การบิน สกัดกั้น แต่เช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนให้ความเชื่อมั่น ในกองทัพอากาศเหมือนอย่างที่ท่านเคยเชื่อมั่นมาตลอด แล้วก็ โปรดไว้วางใจเราครับไว้วางใจเรา ผมก็เหมือนทุกท่านนั่นแหละ ที่ ที่ รักชาติ เพราะฉะนั้น ก็ให้คำมั่นว่าการขึ้นไปของนักบินของเรา หากว่าเราพบว่า ทางนู้นยัง พลั้งพลาด จะด้วยเจตนาจงใจ หรือ ไม่จงใจก็ตาม เราจะดำเนินการ ในขั้นที่เด็ดขาด แต่ภายใต้การคำนึงถึงสถานการณ์ใหญ่ เราต้องไม่ทำเรื่องเล็ก ให้เป็นเรื่องใหญ่ หรือเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นไปอีก นะครับก็ขอให้มั่นใจ ผมมีเรื่องที่จะ เรียนให้ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทราบแต่เพียงเท่านี้ มีคำถามมากมายที่ถามผมก่อนหน้านี้ผมตอบรวดเดียวด้วยคำตอบ อย่างนี้แหละนะครับ
ผบขอคำถามหนึ่งว่าถ้ามันมีแบบอีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมาตรการเราคือ intercept เลย หรือว่ามันมีขั้นตอน
คือแน่นอนว่า โดยปกติแล้วเนี่ยการป้องกันทางอากาศเนี่ยมันจะมีอยู่สาม สาม ลำดับการปฏิบัติก็คือ พิสูจน์ฝ่าย สกัดกั้น แล้วก็ทำลายนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมียนมาเนี่ย คือเพื่อน เหมือนสมมติเรามีบ้านนะแล้วเพื่อนพลั้งเผลอ เดิน ตัดสนามหญ้าหน้าบ้านนะเราจะยิงเขาตายเลยเหรอมันก็อาจจะเกินไปเพราะฉะนั้น คำว่าการปฏิบัติการที่เหมาะสมเนี่ย มันจึงมันจึงอยู่ในพื้นฐานของเพื่อนปฏิบัติต่อเพื่อน อันนี้ก็คือสิ่งที่ ผม ก็นำเรียนได้ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ ผมเชื่อว่าขณะนี้เขาก็ตระหนักในในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็ตระหนักในความรู้สึกที่ ร่วมกันของประชาชนชาวไทยที่ไม่ชอบ ถ้าผมเป็นเขาผมก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้น ผมจะ เล่าให้ฟังว่าที่อำเภอพบพบพระเนี่ยมัน มันเป็นพื้นที่ที่ รูปร่างหน้าตายังไงพวกเราทราบไหม
เป็นจะงอยอะค่ะ
เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูกันแล้วกัน เห็นไหม อันนี้กระดาษบ้างไหม
สีข้างเลยค่ะ
ผมไม่อยากที่จะใช้ ภาพจากเรดาร์ผมอยากจะเอากระดาษแล้วกันอันนี้กระดาษว่าดึกสอนสักแผ่น เขียนว่าแล้ว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่านี่นะ ตรงนี้ ด้านซ้ายอ่ะ ก็คือเมียนมา ด้านขวา เป็นไทยก็แล้วกันนะเป็นที่รู้กัน ลักษณะของพื้นที่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะลงมาอย่างนี้ แล้วจะขึ้นไปอย่างนี้ อย่างนี้ เหมือนหูคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคคลที่เป็น ที่กองกำลังเมียนมาเขาประสงค์ที่จะดำเนินการเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนี้ เมียนมาเขาส่งกำลังทางอากาศมา เข้ามา แล้วก็เรดาร์เราจับ ได้ตลอดก็เราก็จะเห็นแถบ แถบปืด แล้วก็มีการปฏิบัติแถวๆนี้ แต่ก็มีบางแถบ ที่หลุดไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นจุดที่ ที่ล้ำเข้ามาคือจุดตรงนี้ แต่ผมจะบอกให้ฟังว่าที่เราเห็นเนี่ย มันคือเส้น ของปากกา แต่ถ้าเกิดเป็นของจริงอ่ะมันคืออย่างนี้ มันไม่รู้หรอก มันไม่รู้หรอกว่าตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาวกกลับวกกลับ ผ่านจะงอยตรงนี้ ในห้วงเวลาสั้นๆเขาไม่ได้บินเพื่อที่จะอยู่บนเรา แต่แน่นอนว่า เราต้องยอมรับว่ามันก็มีการผ่าน แต่ว่าการผ่านเนี่ยทางผู้บัญชาการทหารอากาศเขาตอบเราบอกว่า อากาศมันไม่ค่อยดีแล้วนักบินเนี่ยก็ ก็ ไม่แน่ชัดเพราะฉะนั้นก็ ผมรับฟังเนี่ยด้วยความ เข้าใจ เราอยู่ตรงกลางผมเข้าใจทั้ง ทั้งการตอบของ ทางกองทัพอากาศเมียนมาและเข้าใจทั้งความห่วงใยของประชาชนชาวไทย เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ตามอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว เราก็จะทำในสิ่งที่เหมาะควรเหมาะควร ก็ขอให้เชื่อมั่นในกองทัพอากาศเถอะ
เออเพราะว่ายังมีมีการมองว่าถ้าอนาคตเรามี
ว่ามี
เอฟ สามสิบห้า นี่เขาจะเกรงใจเรามากกว่านี้ไหมหรือว่า
คืออย่างนี้ คือผมไม่อยากให้เอาสองเรื่องมาผนวกกัน
อ่าการโยงกัน
แล้วยิ่งการโยงกันมาถามอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้ผู้ที่ไม่เข้าใจก็จะก้าวอะไรล่ะนำมาพัวพันกันมากขึ้น
เพราะว่าในโซเชียลมีการ
threat อ่าก็โซเชียลคือโซเชียล
อืม อ่า
ภัยคุกคามของกองทัพอากาศภัยคุกคามของกองทัพอากาศนะไม่ใช่อย่างอื่นภัยคุกคามอันแท้จริงของกองทัพอากาศนะคือความล้าสมัย ตอนนี้เรายังคงมีความทันสมัยอยู่บ้างต้องบอกว่าอยู่บ้างแต่ในอีกสิบปีข้างหน้ากองทัพอากาศนะจะมีความล้าสมัยและภัยคุกคามคือความล้าสมัยเนี่ยมันคืบคลานเข้ามามากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันหากว่าเราไม่ดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงขจัดภัยคุกคามคือความล้าสมัยอันนี้ออกไปมันก็จะส่งผลให้ในอนาคตกองทัพอากาศจะเป็นกองทัพอากาศที่เป็นอย่างที่ทุกคนค่อนแคะคือไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นโครงการ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเป็นโครงการที่จะนำให้เกิดความทันสมัยขึ้นมาในทุกองคาพยพของกองทัพอากาศการมีซึ่งเครื่องบินที่ทันสมัยก็จะเกิดการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆประสิทธิภาพใหม่ๆคนใหม่ๆ Facility ใหม่ๆอาคารสถานที่ใหม่ๆเครื่องมือเครื่องใช้ไม้สอยใหม่ๆทั้งหมดก็จะสร้างความเจริญรุดหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้คือถ้าหากว่าเราคิดจะมีของดีผมไม่อยากให้คนไทยเราอะขัดขากันเองเพราะเราจะพลาดสู้เราไม่ได้สู้เราช่วยกันสนับสนุนเพื่อให้ได้มาจะดีกว่าถึงแม้จะพลาดไม่ได้ก็ขอเป็นในขั้นตอนที่เขาไม่ขายให้เราดีกว่าไม่ใช่เราไปขัดขาเที่ยวขัดขาเที่ยวโยกเยกอะไรกันจนกระทั่งเราพลาดแม้แต่เรียกว่าการต่อสู้ในยกแรกแทนที่จะเป็นยกสุดท้าย ผมอยากให้คนไทยสมัครสมานสามัคคีกันในทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับ สิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นใน บ้านเมือง เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ อย่าโยงเรื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องกัน เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้อง มันไม่ได้เกี่ยวข้อง ก็ผมมีประมาณนี้นะครับ
เดือนนี้ก็จะกรกฎาคมจะมีการชี้แจงดี defend งบประมาณแล้วเดี๋ยวจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยซึ่งเรื่องการอะไรเงี้ยก็จะโดนโจมตี
โอเค
อืม
ผมอยากจะเล่าแบบ <coughs> คลายความเครียดสักนิดหนึ่ง ส่วนจะไปออกเมื่อไหร่ก็สุดแล้วแต่ <coughs> คุณสมบัติที่ดีเด่น ของเครื่องบินยุค ห้า เอา F สามสิบห้า กันแล้วกันนะเครื่องบินแต่ผมขอใช้คำว่าเครื่องบินยุคห้า กับเครื่องบินยุคสี่ที่เรามีใช้อยู่ มีคุณสมบัติที่ต่างกันสำคัญห้าประการ ประการที่หนึ่ง คือคุณสมบัติที่เราเรียกว่าสเตล ขอแปลงเป็น แปลงเป็นคำศัพท์ที่ง่ายๆฟังง่ายๆคุณสมบัติในการล่องหนหายตัวได้ เปรียบเสมือน การมี ผ้าคลุมวิเศษ ของแฮร์รี่พอตเตอร์คลุมแล้วไม่มีใครเห็นนะ แต่ไม่ใช่ถ่ายรูปไปติดไม่ใช่งั้นนะหรือมองไม่เห็นเลยไม่ใช่ แต่เรดาร์มองไม่เห็น คนตาเปล่ามองเห็นถ่ายรูปติด แต่เรดาร์มองไม่เห็น เพราะฉะนั้น คุณสมบัติข้อนี้จึงเป็นสิ่งที่ น่าสนใจ ถ้าหากว่าเรามีเราจะเรียนรู้ได้ว่าเฮ้ยจะทำยังไง ที่จะ ที่จะ ใช้งานมัน หรือจะป้องกันมันเพราะคนอื่นเขามีอยู่ ประเทศใกล้ๆเราก็มีแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะได้เรียนรู้มัน คุณสมบัติข้อที่สองก็คือ คุณสมบัติในการบิน ด้วยท่วงท่าพิสดารเอาง่ายๆคือเครื่องบินปกติอาจจะบิน อย่างนี้แต่ว่าเครื่องบินยุคที่ห้าจะบินที่ท่วงท่าพิสดารมากขึ้น ซึ่งการบินที่ท่วงท่าพิสดารมากขึ้นหรือขีดความสามารถในการบินที่หลากหลายขึ้นเนี่ย มันจะนำมา ซึ่ง ยุทธวิธี และชัยชนะต่างๆเพราะฉะนั้น มันจึงเป็นสิ่งที่ดี อันที่สามก็คือการมีเซ็นเซอร์รอบตัว เครื่องบิน F สามสิบห้า เนี่ย F ไอ้เครื่องบินยุคที่ห้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบตัว ซึ่ง เอาง่ายๆกันแล้วกัน นักบินน่ะเวลาใส่หมวก บิน แล้วก้มลง มอง อย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ย นะขณะที่บินอยู่เนี่ย เขาไม่ได้เห็นพื้นเครื่องบินนะ
หน้าจอ
เขาเห็นพื้นดิน มองทะลุเข้าไปเห็นพื้นดิน มันเปรียบเสมือนกับ สมัยก่อนเราขับรถน่ะ แล้วเราเวลาจะถอยหลังอ่ะ เราต้องหันไป แล้วก็หมุนพวงมาลัยแล้วหันไปด้วยขยับซ้ายขยับขวาถอยหน้าถอยหลัง แต่รถปัจจุบันน่ะ ท่านสังเกตไหมว่าเราไม่ได้หันไปเราเราดูจอข้างหน้า ในจอก็จะเห็นรถ รูปภาพรถ แล้วมีรูปของรถที่อยู่ด้านขวารูปของรถที่อยู่ด้านซ้าย แล้วมีกำแพงข้างหลังเสมือนจริง เหมือนกับว่ามีกล้องไปถ่ายอยู่ข้างบนหัว แต่จริงไม่ใช่กล้องนั้นน่ะมันคือเซ็นเซอร์รอบตัวรถยุคใหม่ๆที่นำมาประมวลภาพประมวลผลออกมาเป็นภาพเสมือนจริงทำให้เราง่ายต่อการใช้งาน เครื่องบินยุคใหม่ๆยุคนั้นก็ก็เช่นเดียวกัน เซ็นเซอร์ที่มันเกิดขึ้นที่มันมีอยู่ในตัวเนี่ย มันจะจำลองภาพต่างๆ ให้นักบินสามารถจะใช้ประโยชน์ได้อย่างมาก คุณสมบัติประการที่ สี่ ก็คือความสามารถในการบินเดินทาง ด้วยความเร็วเสียง แต่ก่อนเนี่ยคือเครื่องบินยุคที่สี่อย่าง เอฟ สิบหก เนี่ย ก็บินเดินบิน ในความเข้าไปในความเร็วเสียงได้บินเท่า เหมือนกับทะลุกำแพงเสียงเนี่ยบินได้ แต่พอเข้าไปแล้ว อยู่ในความเร็วนั้นน่ะแป๊บเดียวเพราะมันน้ำมันจะหมดมันกินน้ำมันมาก แต่เครื่องบินยุคที่ห้าเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในภาวะนั้นเนี่ย ได้นานมาก ถึงขนาดที่เรียกว่าบินเดินทางก็คือบินระยะไกลเนี่ย ด้วยความเร็วเสียงได้เลย ความเร็วเป็นปัจจัยอันสำคัญของเครื่องบินรบ เพราะฉะนั้นการบินไปด้วยความเร็วเสียงได้เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่ดีเลิศ ข้อที่ห้า ความสามารถ ในการ เชื่อมโยงข้อมูล ในอนาคต ในอนาคต เครื่องบิน ในยุคที่ห้าเนี่ยจะเป็นเสมือนกับยานอวกาศนะ อธิบายง่ายๆ ที่มียานลูกคือเป็นยานอวกาศยานแม่ที่มียานลูกซึ่งไม่มีคนขับ บินออกไป ในระยะเป็นร้อยกิโลร้อยไมล์อยู่ข้างหน้า แต่ถูกควบคุมโดยยานแม่ และ นั่นคืออนาคต ซึ่งทำได้และกำลังจะมี แต่ขณะนี้เนี่ย เครื่องบินยุคที่ห้าสามารถจะเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเครื่องบิน ด้วยกันเองเนี่ยอย่างมากคือ ข้อมูลต่างๆจะถูกถ่ายโอนไปสู่กันและกันเนี่ยอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นประโยชน์ก่อให้เกิด กำลังอำนาจ ของความรอบรู้เนี่ยอย่างมหาศาล จะจะส่งผลให้การดำเนินการใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรบเนี่ย มัน มันเกิดความ ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จ ที่ดีขึ้น คุณสมบัติที่แตกต่างกันห้าอย่าง ถ้าเราไม่มีไม่มีมันไม่มีสิ่งนี้มาใช้เนี่ย เราไม่รู้หรอก มันเหมือนกับสมมติเราจะซื้อรถยนต์คันใหม่ เราซื้อรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน เราก็ทุกอย่างก็เอามาแล้วเหมือนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เราตัดสินใจซื้อรถยุคใหม่เช่นรถไฟฟ้าผมยกตัวอย่าง พอซื้อมาแล้ว มันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลง อย่างเช่นบางบ้านอาจจะต้องติดไอ้ อะไรนะ solar solar roof โซล่าเซลล์ เพื่อใช้ไฟฟ้า อาจจะต้องดัดแปลงโรงรถใหม่เพื่อติดตั้ง ที่ จะอาจจะต้อง เอ่อศึกษาหาความรู้ ว่าจะขับยังไง จะวางแผนการเดินทางยังไง อาจจะต้อง เรียนรู้แม้กระทั่งการล้างรถ การล้างภายในเครื่องยนต์ สมัยก่อนถ้าหากว่าใช้รถน้ำมัน จะล้างเครื่องยนต์ ก็เพียงแต่เอาอะไรมาครอบจานจ่ายแล้วก็น้ำฉีดก็น่าจะ ใช้ได้ไม่เสียหาย แต่รถไฟฟ้าจะล้างเครื่องยนต์น่ะจะทำยังไงอ่ะ ถามผมตอนนี้ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่มีรถไฟฟ้าใช้ แต่ผมจะรู้แน่ เมื่อผมมีรถไฟฟ้าใช้ ว่าผมก็ต้องเรียนรู้ และคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในบ้านผมก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน ฉันใดฉันนั้นการที่เรามี เครื่องบินที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเราไม่เคยมีมาก่อน ทุกองคาพยพจะมีการเรียนรู้ร่วมกัน และนั่นจะทำให้ กองทัพอากาศของท่าน หลุดพ้น ไปจากภัยคุกคามคือความล้าสมัย ไปสู่ความทันสมัยไปสู่กองทัพอากาศที่มีประสิทธิภาพ และนั่นคือ สิ่งที่พวกเราทุกคนต้องการไม่ใช่เหรอ ไปช่วยกันดีกว่า ร่วมจิตร่วมใจกัน ฟันฝ่าออกไปเพื่อให้ได้มีของดีใช้นะครับ ก็ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังประมาณนี้นะขอบคุณมากครับขอบคุณที่สนใจ